เอาละมาได้แล้วเนาะก็สวัสดีทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะ ปรับไปเป็นสิบดีกว่าแป๊บนึงปรับไมค์แป๊บนึง เออไมค์มันดังเกิน นะ เดี๋ยวคุณอันนี้หมดอ่ะเรียบร้อยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาเกมใน Nexomon นะครับ ซึ่งถ้าถ้าใครเข้าใจดีก็คือใน PC มันไม่มีภาษาไทยเนาะก็วันนี้จะมาทำให้มันเป็นภาษาไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะฮะก็คือจริงๆแล้วมันก็มีไฟล์ภาษาไทยอยู่ในตัวแหละ แต่มันไม่เปิดภาษาไทยให้เล่นแค่นั้นอะ <laughs> นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันเปิดให้เล่นใน PS4 PS4 อย่างเดียวเนาะก็วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆเลย ไปที่โอ๊ยกดผิดกดผิดแป๊บนึง <laughs> ไปกดอะไรหน้าจอไอ้นั่นมันนะโอเค ไปที่ตรง กดเข้าไปที่ไฟล์เกมก่อนนะครับผมก็ใครมี Steam ก็เข้าไปที่ไฟล์เกมเลยนะฮะง่ายๆนะครับไม่ต้องเข้าใจยากเนาะเข้าไปที่ไฟล์เกมเข้าไปตรงนี้ครับไฟล์นี้เลย แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์นี้ครับใช่ปะวะ ไฟล์นี้ปะไม่ใช่ไฟล์ล่างดิเออไฟล์ข้างล่างนี้นะครับ ไฟล์ที่สี่นะครับโฟลเดอร์ที่สี่ไม่ใช่ไฟล์ แล้วเข้าไปที่ อันนี้ครับผมทันกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก็จะมีคำว่านี่ฮะ เข้าที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ เห็นกันหรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ผมเข้าไปเลยครับ เข้าไปเสร็จนะครับ คุณจะเห็นภาษาที่เขาแปลมาเรียบร้อยครับ ก็จะมีหลายภาษาเลยนะฮะ ก็จะมีภาษาอังกฤษมีอะไรเยอะแยะ แล้วที่สำคัญนะครับ มันมีภาษาไทยครับ เห็นไหมอันนี้ของ PC นะ ผมย้ำว่าของ PC นะครับ ไม่ใช่ของ PS4 หรือว่า Nintendo อะไรนะ Nintendo ที่จริงก็ไม่มีนะ นะครับนี่ของ PC นะฮะ ก็จะมีภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คุณนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ให้คุณ ก๊อปไอ้นี่มาก่อนฮะ เดี๋ยวนะ กัน error นะครับสำหรับใครที่ error นะ ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกอันนี้มาก่อนนะครับผม คัดลอกไปไว้ที่ไฟล์อื่นไฟล์ไหนก็ได้สักไฟล์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมย้ายไปที่ไฟล์อื่นแป๊บนึง ย้ายไปที่อื่นแป๊บ ไปที่ดาวน์โหลดแล้วกัน ไว้ไว้ตรงนี้แหละไว้ที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่ะ ย้ายมาข้างนอกเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกดที่โฟลเดอร์ไทยนะครับ Copy นะครับ กด All นะครับ แล้วก็ Copy นะครับ Copy นะ Copy ให้ทุกคน Copy นะ คัดลอกนะครับ คัดลอกไป ก็คัดลอกไปวางที่ English folder ตรงนี้นะครับผม กดวางไปได้เลย วางปุ๊บ แล้วก็มันจะมีคำว่าให้แทนที่โฟลเดอร์ปลายทางก็แทนที่ให้หมดเลยนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะมีบางอันที่ไม่แปลให้นะครับ ก็จะมีเนี่ยไอ้พวกนี้ยังมันยังไม่แปล นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมเพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้แปลเยอะอะไรขนาดนั้น มันแค่ สามเค เองความจำมันนะนะ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีเปลี่ยนเป็นเกมเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ คุณเข้าเกมได้เลยครับ มันก็จะเป็นภาษาไทยให้คุณแล้วนะฮะง่ายๆนะครับ easy ป่ะ ง่ายๆเนาะ นะฮะ ง่ายๆมากเลยนะครับเนี่ยฮะวิธีเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแค่นี้ครับ เข้าเกมได้เลยครับผม